สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำรถขุดซานี่ Quality Change the World นะครับของรุ่น เอส วาย ห้าร้อย เอช นะครับซึ่งเป็นรถรุ่นใหญ่นะครับขนาด ห้าสิบ ตันที่จะเอาไปใช้สำหรับเหมืองหินนะครับหรือเหมืองแร่ต่างๆ ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งนะครับสำหรับรถรุ่นขนาด ห้าสิบ ตัน และวันนี้ผมจะมาแนะนำรีวิวจุดเด่นต่างๆของรถรุ่นนี้ให้ท่านได้ชมกันนะครับว่ารถรุ่นนี้มีจุดเด่นอย่างไรทั้งหมด สิบ จุดที่จะแนะนำให้ท่านได้เข้าใจในเรื่องของรถรุ่น เอส วาย ห้าร้อย เอช คันนี้ครับ จุดแรกที่ผมจะแนะนำคือตัวของปุ้งกีนะครับซึ่งปุ้งกีเนี่ยเป็นปุ้งกีสำหรับงานหินโดยเฉพาะนะครับซึ่งมีขนาดตั้งแต่ สองจุดสอง ถึงขนาด สามจุดหนึ่ง คิวนะครับให้เลือกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรถรุ่นนี้จึงออกแบบนะครับตัวปุ้งกีแบบปุ้งกีสำหรับใช้กับงานหินโดยเฉพาะจะมีเหล็กกันสึกที่ท้องปุ้งกีนะครับแล้วก็จะขอบของปุ้งกีก็จะมีเหล็กกันสึกตัวนี้ยึดนะครับเป็น step step เพื่อยึดระหว่างตัวท้องปุ้งกีกับตัวด้านข้างให้มีความยึดติดแน่น นอกจากนั้นแล้วใบมีดปากปุ้งกีก็จะมีเสริมนะครับตัวกันสึกและก็มีตัวเล็บปุ้งกีสำหรับที่จะใช้กับงานหินโดยเฉพาะนะครับซึ่งเราจะติดตั้งอยู่ที่จำนวน ห้า ตัว เพื่อให้มีแรงขุดงัดที่สูงและก็เหมาะสำหรับการใช้ในงานหินและเหมืองต่างๆได้เป็นอย่างดีนะครับ ในสภาพของการใช้งานในเหมืองหินนะครับจุดสำคัญอย่างยิ่งก็คือตัวปุ้งกีและตัวหูร้อยปุ้งกีที่ยึดกับตัวอาร์มนะครับซึ่งบริเวณจุดนี้เนี่ยตัวอาร์มเนี่ยนะครับหูของตัวอาร์มเนี่ยจะทำด้วยเหล็กกล้าปั๊มขึ้นรูปและก็นำมาเชื่อมติดกับตัวอาร์มนะครับและมีเหล็กกันสึกตรงนี้นะครับเพื่อที่จะกันไม่ให้ตัวบูมเนี่ยเกิดการแตกร้าวหรือฉีกขาดได้ง่ายนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับที่หูของตัว อาร์มและตัวบูมก็จะเป็นตัวใช้เหล็กของเหล็กกล้าปั๊มขึ้นรูปแล้วก็มาเชื่อมติดนะครับและเสริมความแข็งแรงนะครับจะเห็นว่ามีเหล็กเสริมเพื่อให้มันมีความแข็งแรงและไม่แตกหักได้ง่ายนะครับแตกร้าวตรงจุดนี้ จะช่วยทำให้อายุการใช้งานของตัวบูมอาร์มมีความแข็งแรงและทนทานเพราะเรามีการเชื่อมเสริมนะครับเหล็ก ต่างๆในแต่ละจุดที่มันมีความแข็งสูงเนี่ยเราจะมีการเชื่อมในจุดเหล่านั้นเพื่อที่จะให้มีความแข็งแรงบูมไม่แตกไม่ร้าวอาร์มไม่แตกไม่ร้าวปุ้งกีมีอายุการใช้งานที่ทนทานครับ จุดที่สองคือจุดที่จะรองรับน้ำหนักของตัวรถทั้งคันนั่นก็คือระบบเครื่องล่างตีนตะขาบนะครับซึ่งเครื่องล่างตีนตะขาบเนี่ยเราจะมีลูกกลิ้งล่างอยู่ทั้งหมดเก้าตัวและก็มีลูกกลิ้งบนเพื่อรองน้ำหนักของตัวโซ่อีกสองลูกนะครับเป็นลูกกลิ้งบนและแผ่นตีนตะขาบตรงนี้ขนาด หกร้อยมิลนะครับจะสังเกตนะครับว่าเราจะใช้ชนิดสองสันนะครับสำหรับรถรุ่นนี้เพื่อให้สามารถยืนอยู่บนพื้นหินและที่แข็งแรงนะครับได้อย่างดีโดยที่ไม่บิดไม่งอนะครับนี่คือจุดเด่นนอกจากนั้นแล้วนะครับลักษณะการออกแบบของตัวเฟรมยึดลูกกลิ้งเนี่ยจะเอียงลาดเพื่อไม่ให้เศษสิ่งสกปรกเนี่ยมาติดและก็หินก็จะร่วงในขณะปฏิบัติงานได้เป็นอย่างดี ในจุดของด้านหน้าคือล้อนำนะครับจะสังเกตว่าเราจะมีเหล็กเสริมไว้ตรงจุดนี้นะครับเพื่อทำให้การเดินของรถนั้น มีความ ตรงและก็ไอตัวยึดของล้อนำไม่อ้าออกเพราะมีการเสริมด้วยเหล็กสองแท่งนี้นะครับเป็นการเสริมความแข็งในส่วนของล้อนำเนี่ยนะครับซึ่งอยู่ด้านหน้าเนี่ยเราเพื่อป้องกันไม่ให้คนขับนั้นหลงทิศนะครับเราจำเป็นที่จะต้องมี mark ตัวนี้นะครับเป็นลูกศรชี้ว่าขณะนี้ด้านหน้าของตัวรถคือตรงจุดนี้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้คนขับนั้นหลงทิศโดยเอาเฟือง sprocket เนี่ยมาเป็นตัวขับนำหน้าซึ่งจะมีผลเสียต่อเครื่องร่างตีนตะขาบจะทำให้มันเกิดการสึกหรอได้สูงนะครับถ้าหากว่าใช้ผิดวิธีคือเอา sprocket มาเป็นตัวนำหน้าเพราะฉะนั้นข้อควรระวังคือเราจะต้องใช้ล้อนำเป็นตัวนำหน้านะครับเพราะมีลูกศรชี้ให้เห็นว่าทิศหน้าคือเดินทางโดยทิศนี้จากลูกศรชี้ครับ ในส่วนของโครงรถนะครับหรือ X frame ที่อยู่ด้านล่างนะครับออกแบบเป็นตัว X frame รูปตัว X แล้วก็มีการเชื่อมเหล็กเสริมนอกจากนั้นแล้วก็จะมีการเอียงลาดนะครับเพื่อไม่ให้เศษหินมาเกาะติดหรือเศษดินมาเกาะติดในขณะทำงานนี่คือความแข็งแรงของตัวเฟรม X frame นะครับจุดที่สามที่ผมจะแนะนำก็คือหัวใจสำคัญคือระบบไฮดรอลิกนะครับเรามาดูนะครับระบบไฮดรอลิกตัวนี้ซึ่งเราจะใช้ปั๊มไฮดรอลิกของ คาวาซากินะครับนี่คือรุ่นนี้นะครับเป็นปั๊มของคาวาซากินะครับแล้วก็ระบบไฮดรอลิกเนี่ยจะใช้ของคาวาซากิทั้งหมดในรถรุ่นนี้ ในส่วนของตัวมอเตอร์สวิงและ control valve ก็จะใช้ของ คาวาซากินะครับซึ่งเป็น ชิ้นส่วนที่มีประสิทธิภาพและก็สามารถทำงานได้เป็นอย่างดีครับ ระบบไฮดรอลิกของรถขนาดใหญ่รุ่นนี้นะครับทางซานี่เนี่ยได้ใช้ระบบ ดี โอ เอ็ม ซี เอส นะครับเพื่อที่จะมา ใช้ในการควบคุมการทำงานของระบบไฮดรอลิกทั้งระบบ ระบบ ดี โอ เอ็ม ซี เอส นั้นคืออะไร ย่อมาจากคำว่า Dynamic Optimize Match Control System นั่นหมายความว่าในระบบของการทำงานนั้นจะมีการทำงานประสานร่วมกันของเครื่องยนต์ปั๊มไฮดรอลิกและ control valve นั่นหมายความว่าในระบบแต่ละจุด เมื่ <coughs> อพบว่าจุดไหนมี load เครื่องยนต์และระบบไฮดรอลิกปั๊มไฮดรอลิกก็จะจ่ายน้ำมันไปยังส่วนที่มันมีภาระ load ที่เกิดขึ้นจึงทำให้การทำงานของเครื่องยนต์นั้นสามารถใช้งานได้ประสิทธิภาพที่สูงที่สุดนะครับและก็ทำให้การควบคุมและประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนี่คือระบบ ดี โอ เอ็ม ซี เอส ของซานี่ครับ ของระบบน้ำมันเชื้อเพลิง จุดสำคัญก็คือว่าน้ำมันเนี่ยเราไม่สามารถควบคุมสิ่งสกปรกได้นะครับเมื่อเราเติมเข้าไปในถังแล้ว สิ่งสกปรกมันก็จะปนเปื้อนมากับน้ำมันเชื้อเพลิงเราจึงต้องมีตัวไส้กรองนะครับ จุดแรกก่อนก็คือไส้กรองตัวนี้คือลาคอนะครับเป็นกรองดักน้ำและสิ่งสกปรกออกจากระบบเบื้องต้นก่อนหลังจากนั้นนะครับเมื่อกรองเสร็จก็จะไปยังกรองอีกสองลูกนะครับซึ่งกรองดักน้ำเช่นเดียวกันเพื่อทำให้สิ่งสกปรกในน้ำมันเนี่ยออกนะครับและก็ถึงจะไปกรองละเอียดลูกสีดำก่อนที่จะเข้าไปตัวเครื่องยนต์จึงทำให้น้ำมันเนี่ยผ่านการกรองถึงสามชั้นนั่นหมายความว่าน้ำมันจะมีความสะอาดและก็สามารถที่จะไป ทำงานได้เป็นอย่างดีไม่ก่ออันตรายให้กับหัวฉีดและระบบเผาไหม้น้ำมันเชื้อเพลิงจึงทำให้เครื่องยนต์นั้นมีประสิทธิภาพในการทำงานที่สมบูรณ์และ เต็มที่นะครับจึงเป็นสิ่งสำคัญในการป้องกันในจุดนี้ครับ ระบบต่อไปนะครับก็คือระบบของการระบายความร้อนนะครับเป็นเรื่องสำคัญสำหรับรถขนาดห้าสิบตันเพราะเนื่องจากว่ากำลังม้าก็สูงนะครับไฮดรอลิกก็ทำงานหนักดังนั้นเนี่ยการออกแบบรถรุ่นนี้เนี่ยครับจึงออกแบบให้มีหม้อน้ำทั้งสองฝั่งนะครับมีรังผึ้งทั้งสองฝั่งเพื่อระบาย ความร้อนของเครื่องยนต์ระบายความร้อนของน้ำมันไฮดรอลิกแล้วก็เป็นอินเตอร์คูลเลอร์นะครับจึงทำให้ ระบบที่ออกแบบให้ใหญ่เนี่ยจึงก่อให้เกิดการทำงานที่มีประสิทธิภาพทำให้ความร้อนที่เกิดขึ้นในขณะปฏิบัติงานนั้น สามารถที่จะควบคุมได้เป็นอย่างดีก่อให้เกิดประสิทธิภาพในการทำงานที่สูงครับ ในระบบของการกรองอากาศนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะมีเรื่องของกรองดักฝุ่นนะครับเป็นตัวแรกที่จะดักฝุ่นไม่ให้มันเข้ามาในระบบก่อนนะครับอุปกรณ์ตัวดักฝุ่นนะครับที่ติดตั้งอยู่ด้านบนก็จะเป็นตัวใหญ่แล้วก็ป้องกันดักฝุ่นได้เป็นอย่างดีสำหรับในเรื่องของการดักฝุ่นเบื้องต้นแล้วหลังจากนั้นจึงผ่านเข้ามายังกองละเอียดนะครับ ซึ่งกองละเอียดตัวนี้มีอยู่สองชั้นคือกองลูกนอกกับลูกในเพื่อทำให้เกิดความสะอาดในขณะปฏิบัติงานนะครับและก็อากาศที่เข้ามาจะเป็นอากาศที่ปราศจากฝุ่นนะครับสามารถกรองได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับจึงทำให้ระบบเนี่ยอากาศที่นำมาเข้ามาในห้องเผาไหม้นั้นสะอาดและป้องกันการสึกหรอของตัวเครื่องยนต์จึงก่อให้เกิดการทำงานที่มีประสิทธิภาพและก็ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงครับ ในส่วนของห้องเก๋งนะครับซึ่งจะติดตั้งอยู่บนฐานเฟรมตัวนี้เป็นฐานของอตัวเฟรม แพลตฟอร์มนะครับและก็จะเสริมด้วยเหล็กรูปโค้งรูปตัวดีนะครับตัวนี้จึงทำให้ฐานเฟรมนี้มีความแข็งแรงและก็ในขณะเดียวกันนะครับตัวห้องเก๋งก็ยึดติดกับฐานเฟรมโดยผ่านแท่นยางซิลิโคน ทำให้ไม่มีการสั่นสะเทือนนะครับทำให้พนักงานขับนั้นสามารถปฏิบัติงานได้โดยที่ไม่มีสิ่งกระทบกระเทือนและก็เป็น ความเงียบในเรื่องของการซีลทั้งระบบนะครับ ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยก็จะมีตะแกรงเหล็ก เพื่อป้องกันในขณะปฏิบัติงานไม่ให้เศษหินเนี่ยกระเด็นเข้ามานะครับและด้านบนก็ยังมีตะแกรงเพื่อป้องกันไม่ให้เศษหินเนี่ยหล่นใส่นะครับนี่คือความปลอดภัยซึ่งห้องเก๋งตัวนี้เนี่ยออกแบบนะครับให้ได้มาตรฐาน Fox and Rob นะครับซึ่งเป็นมาตรฐานสากลในเรื่องของการปลอดภัยของพนักงานขับครับ ในขณะที่เราปฏิบัติงานการที่จะขึ้นห้องเก๋งนั้นต้องจำไว้นะครับว่าต้องมี T-point สัมผัสนั่นคือสัมผัสสามจุดด้วยกันนะครับในขณะที่จะปีนขึ้นตัวรถนะครับนั่นหมายความว่าเขาได้ออกแบบขั้นบันไดไว้ตรงนี้และก็มีจุดสัมผัสนะครับสามจุดด้วยกันเพื่อดึงตัวเราขึ้นไปนะครับ step ที่หนึ่ง step ที่สองเราก็เหยียบแผ่นตีนตะขาบนะครับขึ้นไปนะครับแล้วถึงจะก้าวเข้าไปในห้องนะครับซึ่งจะมีจุดในการที่จะประคองเราเข้าไปได้เป็นอย่างดีนะครับนี่คือความปลอดภัยในการเข้าไปสู่ในห้องเก๋งนะครับ เนี่ย ภายในห้องเก๋งนะครับก็ออกแบบให้ มีมุมมองที่กว้างทัศนวิสัยในการทำงานนะครับและก็แขนการบังคับเนี่ยก็นุ่มนวลนะครับสามารถที่จะ control อุปกรณ์ได้เป็นอย่างดีการเดินหน้าถอยหลังก็สามารถทำได้โดยง่ายนะครับ และก็มี ช่องแอร์ปรับอากาศทำให้พนักงานขับนั้นเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่เมื่อยล้าและที่สำคัญนะครับบริเวณจุดของตัวแขนก็จะมีลูกกลิ้งตรงนี้นะครับลูกกลิ้ง เพื่อที่จะช่วย ในการผ่อนคลายนะครับในขณะปฏิบัติงานเนี่ยเมื่อนิ้วเนี่ย control บ่อยๆก็จะเกิดการบ้างล้าก็สามารถมาใช้ตัวนวดตัวนี้ครับนี่ครับตัวนวดนะครับทำให้ผ่อนคลายไม่นิ้วล็อกครับในขณะปฏิบัติงานนี่คือความละเอียดและความพิถีพิถันนะครับส่วนด้านบนนี่ก็เป็นส่วนของที่จะเปิดได้เพื่อป้องกันอันตรายในกรณีที่เกิด รถเกิดจมนะครับเราก็สามารถหนีออกได้ด้านนี้และก็ด้านหลังได้ซึ่งจะมีค้อนเป็นกระจกนิรภัยทำให้ พนักงานขับนั้นสามารถออกจากตัวห้องเก๋งได้ด้วยความปลอดภัยครับ การออกจากห้องเก๋งนะครับสำคัญมากอันดับแรกเลยก็คือตัว สวิตช์ตัวนี้ครับเป็นตัวปลดล็อกนะครับเพื่อล็อกอุปกรณ์ทุกอย่าง หลังจากนั้นแล้วห้ามออกโดยที่หันหน้าออกตัวรถนะครับเราจะต้องทำการหันหลังนะครับเป็นลักษณะนี้จับสามจุดนะครับ ถือว่าทุกอย่างจะต้องให้ได้เป็นสามจุดนะครับนี่คือการที่จะออกจากตัวรถด้วยความปลอดภัย นะครับสามจุดเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับเพื่อความปลอดภัยในขณะที่ก้าวลงออกจากตัวรถ หลังจากนั้นเราก็จะต้องอย่ากระโดดเป็นอันขาดเพราะว่าตัวรถมันสูงอาจจะทำให้เราได้รับอันตรายนะครับเราจำเป็นที่ต้องก้าวแต่ละสเต็ปนะครับที่เขาออกแบบมาให้อย่างพิถีพิถันแล้วนะครับนี่คือการลงออกจากตัวรถด้วยความปลอดภัยและนิ่มนวลครับ จึงก่อให้เกิดความปลอดภัยกับผู้ปฏิบัติงานครับ ที่ด้านบนนะครับจะมีตัวแผงสำหรับป้องกันการลื่นโดยที่จะใช้วิธีการเป็น ปุ่มนะครับโผล่ขึ้นมาและก็ป้องกันไม่ให้เศษหินนะครับไปทำอันตรายต่อชิ้นส่วนอุปกรณ์ภายในตัวรถนะครับ จุดของถังน้ำมันตัวนี้นะครับบรรจุได้หกร้อยแปดสิบลิตรก็สามารถที่จะทำงานได้อย่างต่อเนื่องนะครับ โดยไม่ต้องจอด เติมบ่อยๆนะครับนี่คือประโยชน์แล้วก็ในส่วนของถังไฮดรอลิกก็จะมี <coughs> การ ป้องกันให้มันอยู่ภายในนะครับเพื่อตรงจุดนี้คือแผ่นที่จะป้องกันถังน้ำมันไฮดรอลิกและก็อุปกรณ์รูหายใจต่างๆนะครับทำให้ หินหรือเศษวัสดุไม่สามารถไปทำอันตรายต่อพวกรูหายใจต่างๆของระบบไฮดรอลิกในถังได้นะครับ สำหรับเครื่องยนต์ที่ติดตั้งในรุ่น เอส วาย ห้าร้อย เอช ตัวนี้ก็จะใช้เครื่องยนต์ Isuzu นะครับ ชนิด หก สูบนะครับติดตั้งเทอร์โบเป็น Direct Injection นะครับจะให้แรงม้าที่ สามร้อย กิโลวัตต์ที่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องที่ประหยัดน้ำมันนะครับเป็นเครื่องรอบต่ำและประหยัดน้ำมันจึงทำให้การทำงานและอายุการใช้งานที่ยืนยาวครับ ผมได้พาทุกท่านนะครับมาชมมารีวิวรถรุ่น เอส วาย ห้าร้อย เอช นะครับในจุดเด่นทั้งหมด สิบ จุดที่อธิบายไปให้ทุกท่านได้ทราบนะครับนี่แหละครับคือ Quality Change the World ของ ซานี่ นะครับเพราะฉะนั้นหากท่านมีข้อสงสัยต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อได้กับพนักงานขายของบริษัทซานี่ไทยยนต์ได้ตลอดเวลานะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ